สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะและในเกมสำหรับเหล่ามอนสเตอร์แบบม่อนๆ มาให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกสัปดาห์ จากที่เราเคยได้ทำวิธีการพัฒนาร่างสุดแปลกกันไปแล้ว และคลิปนั้นก็มีคนสนใจเยอะพอสมควร พวกเรา Watchin What ก็เลยนึกคลึ้มขอทำเพิ่มเป็น part ที่ สอง มาให้ เพราะตอนนั้นที่เราทำเกมโปเกมอน gen ที่ เก้า ก็ยังไม่เข้ามา ส่วนในคลิปนี้ก็จะเป็นการเก็บตกตัวที่ยังเหลือ และตัวใหม่ๆใน gen ที่ เก้า ที่มีวิธีการพัฒนาร่างที่แปลกประหลาดในแบบที่ว่าอีหยังวะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเขา เราก็ได้รวบรวมมาไว้ให้ทั้งสิ้น เก้า ข้อ เก้า วิธีกันไปเลย ซึ่งโดยส่วนมากแล้วโปเกมอนก็จะพัฒนาร่างโดยการเพิ่มเลเวลธรรมดา หรือไม่ก็แลกเปลี่ยนใช้ไอเทม เรียนรู้ท่าอะไรพวกนี้มันก็ไม่ค่อยแปลกสักเท่าไหร่ เราจึงไม่ได้รวมวิธีพวกนี้เข้ามาด้วย ถ้าข้อมูลของพวกเราผิดพลาดหรือทำให้ไม่พอใจต้องขออภัยไว้ล่วงหน้าด้วยนะครับ เราไปดูวิธีการพัฒนาร่างอีหยังวะวิธีแรกกันได้เลยครับ ตัวที่หนึ่ง Toxel ชื่อญี่ปุ่นเอเลซันโปเกมอนทารกประเภทไฟฟ้าพิษเป็นโปเกมอนแห่ง gen ที่ แปด เอเลซันเป็นโปเกมอนที่เห็นแก่ตัวและชอบเรียกร้องความสนใจ มันมีถุงสองใบในร่างกาย ถุงหนึ่งไว้เก็บพิษและอีกถุงเก็บไฟฟ้า มันสามารถดื่มน้ำสกปรกและกรองสารพิษได้ มันจะดัดแปลงองค์ประกอบทางเคมีของสารพิษและผลิตกระแสไฟฟ้าขึ้นมา และถ่ายทอดพิษไฟฟ้าผ่านผิวหนัง ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่กระแสไฟฟ้าอ่อนๆ แต่ก็สามารถทำให้เกิดอาการชาหรืออัมพาตชั่วคราวได้ แต่ถ้าจะให้ไฟฟ้าของเจ้าเอเลซันแรงกว่านี้ คงต้องให้มันพัฒนาร่างแล้วล่ะครับ ถ้าเราฝึกฝนมันไปจนถึงเลเวล สามสิบ ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างได้ แต่ก็อาจจะงงกันว่าแค่ทำให้เลเวลเพิ่มก็พัฒนาร่างได้ แล้วมาติดวิธีการพัฒนาร่างแปลกของเราได้ยังไง ก็เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ให้ถึงเลเวล สามสิบ แล้วจะพัฒนาร่างไปเป็นตัวที่เราต้องการได้นะสิครับ ถ้าเจ้าเอเลซันพัฒนาร่างแล้วก็จะเป็น Toxtricity ชื่อญี่ปุ่น Stindler โปเกมอนพังประเภทไฟฟ้าพิษ ซึ่งมันจะมี สอง ฟอร์มคือ Amp Form ร่างเสียงสูง จะมีลายสีเหลือง บุคลิกดูห่อเหี่ยว มีนิสัยอารมณ์ร้อน มีความมั่นใจสูง มันจะโจมตีใส่ทุกอย่างที่สบตากับมัน อีกฟอร์มคือ Low Key Form ร่างเสียงต่ำจะมีลายสี Ice Blue หรือเขียวอมฟ้า คอตั้งตรง มีนิสัยเห็นแก่ตัว ไม่สนใจผู้อื่น มันจะชอบเยาะเย้ยคู่ต่อสู้ที่สบตากับมัน ซึ่งเจ้าสตินเดอร์ทั้งสองฟอร์ม ก็จะสามารถผลิตกระแสไฟฟ้าที่มีเสียงได้มากกว่า หมื่นห้าพัน โวลต์เลยทีเดียว และการที่เราจะเลือกว่าจะให้เจ้าร่างแรกอย่างเอเลซันพัฒนามาเป็นร่างฟอร์มไหน นี่แหละครับที่มันแปลก เพราะมันจะต้องอิงนิสัยในการพัฒนาร่าง การที่จะพัฒนาร่างมาเป็น Amp Form ร่างเสียงสูง เอเลซันจะต้องมีนิสัย Hardy Brave Adamant Naughty Docile Impish Lax Hasty Jolly Naive Rash Sassy หรือ Quirky ส่วน Low Key Form ร่างเสียงต่ำก็จะมีนิสัย Lonely Bold Relax Timid Serious Modest Mild Quiet Bashful Calm Gentle หรือ Careful และทั้งนี้ทั้งนั้นไม่สามารถใช้ Mint ในการเปลี่ยนนิสัยเพื่อพัฒนาร่างนะครับ เปลี่ยนได้แค่การเพิ่มลดค่าพลังเท่านั้น ส่วนการพัฒนาร่างก็จะยังคงยึดนิสัยดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่แรก ถ้าเราอยากจะได้ตัวสีเหลืองหรือเขียวอมฟ้า ก็จะต้องสุ่มจับเจ้าเอเลซัน ไม่ก็ฟักไข่มัน เพื่อหานิสัยที่เราต้องการนั่นแหละครับ ตัวที่สองฟินิเซนชื่อญี่ปุ่นนามิอิรุกะ เป็นลูกของนามิจากวันพีชและอิรุกะจากนารูโตะ เฮ้ยเล่นอะไรของฉันกันล่ะเนี่ย เจ้าตัวนี้เป็นโปเกมอนโลมาประเภทน้ำ เป็นโปเกมอนแห่ง gen ที่ เก้า นามิอิรุกะจะมีวงแหวนน้ำบริเวณโคนหางของมัน เกิดขึ้นมาจากน้ำทะเลผสมกับของเหลวที่หลั่งออกมาจากช่องลมบนหัวของมัน ซึ่งวงแหวนนี้สามารถแยกออกจากตัวและเพิ่มขนาดได้ โดยเจ้านามิอิรุกะสามารถรับรู้อารมณ์และความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตอื่น นๆจากการใช้คลื่นอัลตราโซนิกและมันจะต้องท้าไฝว้กับเจ้าคามาสึโจเพื่อแย่งชิงอาหารด้วยแค่นี้ยังไม่พอมันยังต้องคอยหลบหนีการตามล่าเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของเจ้าดรามิโดโลอีกด้วยเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบให้มันพัฒนาร่างแหละครับมันถึงจะได้เก่งขึ้นเพื่อสู้กับเจ้าพวกโปเกมอนที่เป็นศัตรูตามธรรมชาติของมันซึ่งการที่จะให้มันพัฒนาร่างได้นั้นจะต้องฝึกฝนให้มันเลเวลเพิ่มไปจนถึง สามสิบแปด ก็เหมือนจะง่ายแค่การเพิ่มเลเวลแต่มันยังไม่หมดเท่านี้เพราะเราจะต้องเชื่อมต่อกับผู้เล่นอื่นด้วย Union Circle สักก่อนจากนั้นก็ค่อยทำการเพิ่มเลเวลให้เจ้านามิอิรุกะมันถึงจะพัฒนาร่างก็เหมือนกับเราชวนเพื่อนให้มาดูมอนของเราเปลี่ยนร่างนั่นแหละครับคล้ายการโมโอ้อวดประมาณนั้นมันก็ถือว่าแปลกกว่าชาวบ้านเขาและเมื่อเจ้านามิอิรุกะพัฒนาร่างได้แล้วก็จะเป็นพาราฟินชื่อญี่ปุ่นอิรุกะแมนโปเกมอนโลมาประเภทน้ำเอาจริงๆก็แทบจะมองไม่ออกเลยนะครับว่ามันต่างจากร่างแรกยังไงจะมีที่ชัดๆกับสัญลักษณ์รูปหัวใจที่ใต้ท้องของมันนั่นแหละครับและเจ้าอิรุกะแมนเป็นโปเกมอนเพียงตัวเดียวที่มีความสามารถ Zero to Hero ตามปกติแล้วอิรุกะแมนก็จะอยู่ในรูปแบบของ Zero Form หรือฟอร์มไร้เดียงสาเมื่อมันออกจากการต่อสู้และกลับเข้ามาใหม่ก็จะเปลี่ยนมาเป็น Hero Form หรือฟอร์มทรงพลังมันจะแข็งแกร่งขึ้นในแบบที่ว่าหลังเท้าเป็นหน้ามือกันเลยทีเดียวและจะอยู่ในร่างฟอร์มนี้ไปจนกว่าการต่อสู้จะสิ้นสุดลงตัวที่สามไทเนมัสชื่อญี่ปุ่นว่าคาเนซุมิโปเกมอนคู่ประเภทปกติเป็นโปเกมอนใน gen ที่เก้ามันเป็นโปเกมอนคล้ายหนูสองตัวพวกมันจะเกาะติดกันตลอดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นพวกมันแบ่งอาหารกันกินและมีทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมซึ่งพวกมันก็จะช่วยกันสร้างรังขึ้นมาจากวัสดุที่พวกมันช่วยกันรวบรวมมาได้ส่วนร่างพัฒนาของเจ้าวาคาเนซุมิก็คือเมาส์โชชื่อญี่ปุ่นอิคาเนซุมิโปเกมอนครอบครัวประเภทปกติความจริงก็แทบจะมองไม่ออกเลยนะครับว่ามันพัฒนาร่างมาแล้วเพราะรูปร่างของพวกมันคล้ายกันมากเพียงแค่เปลี่ยนชื่อและมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นก็เท่านั้นโดยจะมีสองฟอร์มฟอร์มแรกคือ Family of Four ครอบครัวสี่ตัวก็จะเป็นหนูตัวใหญ่สองตัวเล็กสองอีกฟอร์มคือ Family of Three ครอบครัวสามตัวจะเป็นตัวใหญ่สองตัวเล็กหนึ่งซึ่งจะมีโอกาสที่จะพัฒนามาเป็นร่างฟอร์มนี้จากการสุ่มเพียงแค่หนึ่งในร้อยเท่านั้นและก็ไม่มีใครรู้เลยว่าเจ้าตัวเล็กที่โผล่ขึ้นมาจากการพัฒนาร่างนั้นมาจากไหนแต่เท่าที่รู้พวกมันจะทำหน้าที่กันเป็นครอบครัวตัวใหญ่คอยปกป้องตัวเล็กพวกมันจะสร้างรังขนาดใหญ่ที่มีหลายห้องและแบ่งการทำงานในแต่ละห้องแตกต่างกันออกไปอย่างเช่นห้องครัวห้องนอนเป็นต้นก็คล้ายกับครอบครัวของมนุษย์เรานั่นแหละครับแต่ก็ไม่รู้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนของพวกมันพูดมาตั้งยาวแต่ยังไม่ได้อธิบายวิธีการพัฒนาร่างเลยนะครับซึ่งการที่เราจะพัฒนาร่างให้เจ้าวัคคาเนซุมิกลายมาเป็นอิคาเนซุมิได้นั้นจะต้องฝึกฝนเจ้าร่างแรกให้ไปถึงเลเวลยี่สิบห้าและแน่นอนว่าไม่ใช่แค่เลเวลยี่สิบห้าเท่านั้นแต่ต้องให้มันทำการเอาชนะโปเกมอนคู่ต่อสู้และได้รับค่าประสบการณ์ในการเพิ่มเลเวลด้วยมันถึงจะพัฒนาร่างได้ถ้าใช้แค่ไอเทมให้เลเวลเพิ่มขึ้นมันก็จะไม่พัฒนาร่างนะครับอย่าไปใช้ให้เสียของเลยตัวที่สี่ไพรเมปชื่อญี่ปุ่นโอโคริซารุโปเกมอนลิงหมูประเภทต่อสู้เป็นโปเกมอนใน gen ที่หนึ่งพัฒนาร่างมาจากแมนคีโปเกมอนลิงหมูประเภทต่อสู้โดยเจ้าโอโคริซารุมันเป็นโปเกมอนที่โกรธง่ายมากเพียงแค่ไปสบตาก็ทำให้มันโกรธได้และมันยังมีความสามารถในการแปลงความโกรธให้มาเป็นพลังงานในการต่อสู้ด้วยยิ่งมันโกรธก็ยิ่งเก่งนั่นแหละครับและถ้ามีใครมาทำให้มันโกรธมันก็จะไล่ล่าอย่างสุดชีวิตต่อให้มันง่วงจนหลับไป ตื่นขึ้นมามันก็จะยังคงไล่ล่าต่อไป ความจริงสำหรับใน gen ที่หนึ่งถึงแปดเจ้าโอโคริซารุมันก็จะเป็นร่างขั้นสุดท้าย แต่พอมาถึง gen ที่เก้า gen ล่าสุดมันก็ได้มีร่างพัฒนาใหม่เพิ่มเข้ามา นั่นก็คือแอนนิฮิเลปชื่อญี่ปุ่นโคโนโยซารุโปเกมอนลิงโกรธประเภทต่อสู้ผีเมื่อความโกรธในจิตวิญญาณมีมากเกินกว่าที่รูปแบบทางกายภาพของมันจะควบคุมได้ทำให้มันได้รับพลังวิญญาณเพิ่มขึ้นจนมีรูปร่างที่แปลกตาแบบนี้ว่ากันว่ามันเป็นโปเกมอนที่มีความโกรธอัดแน่นอยู่ในร่างกายอย่างเต็มเปี่ยมดวงตาสีแดงก่ำของมันชี้ให้เห็นว่ามันกำลังโกรธจัดและเป็นการข่มขวัญทำให้คู่ต่อสู้หวาดกลัวอีกด้วย ส่วนการที่จะพัฒนาเจ้าโอโคริซารุให้มาเป็นโคโนโยซารุได้นั้นจะต้องให้โอโคริซารุใช้ท่า Red Fist หมัดแห่งความโกรธครบ ยี่สิบ ครั้งซะก่อน จากนั้นก็ให้มันเพิ่มเลเวลขึ้นไป ก็จะทำให้มันพัฒนาร่างมาเป็นโคโนโยซารุได้ โดยเจ้าโอโคริซารุจะเรียนรู้ท่า Red Fist ได้ตอนเลเวล สามสิบห้า และก็จะมีแค่มันกับร่างพัฒนาของมันเท่านั้นที่สามารถใช้ท่า Red Fist ได้ตัวที่ห้าบิชาร์ปชื่อญี่ปุ่นคิริคิซันโปเกมอนคมดาบประเภทมืดเหล็กเป็นโปเกมอนใน gen ที่ ห้า พัฒนาร่างมาจากโคมาชาน่าโปเกมอนคมมีดประเภทมืดเหล็กโดยเจ้าคิริคิซันเป็นโปเกมอนที่ไร้ความปราณีมันเป็นหัวหน้าของฝูงโคมาชาน่าและจะคอยท้าสู้กับคิริคิซันตัวอื่นเพื่อแย่งชิงอาณาเขตถ้าตัวไหนสู้แพ้ก็จะถูกขับไล่และฝูงโคมาทาน่าของตัวที่แพ้ก็จะย้ายมาอยู่ฝั่งของตัวที่ชนะ ความจริงจากใน gen ที่ ห้า ที่มันปรากฏตัวมาครั้งแรกคิริคิซันก็จะเป็นร่างพัฒนาขั้นสุดท้ายจนกระทั่งมาถึง gen ที่ เก้า มันก็ได้มีร่างพัฒนาใหม่เพิ่มเข้ามาโดยจะต้องให้เจ้าคิริคิซันเอาชนะคิริคิซันอีกตัวที่เป็นหัวหน้าของฝูงโคมาชาน่าและเจ้าตัวนั้นจะต้องถือไอเทม Leader Crest เอาไว้ด้วยแต่ความจริงเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าตัวไหนที่มีไอเทมนอกจากจะใช้ท่าที่มีผลกับไอเทมของอีกฝ่ายมันก็จะดูยุ่งยากไปสักหน่อยก็เอาเป็นว่าเราจะต้องหาฝูงโคมาชาน่าที่มีคิริคิซันอยู่ตรงกลางนั่นแหละครับมันอาจจะถือไอเทม Leader Crest อยู่ด้วยและจะต้องเอาชนะคิริคิซันที่เป็นหัวหน้าฝูงถึง สาม ตัวด้วยกัน จากนั้นก็ทำให้คิริคิซันของเราเลเวลเพิ่มขึ้นไปเพียงเท่านี้ก็ทำให้มันพัฒนาร่างไปเป็นคิงแอมบิทชื่อญี่ปุ่นโดโดเกซันโปเกมอนดาบใหญ่ประเภทมืดเหล็กมันคือคิริคิซันตัวที่แข็งแกร่งที่สุดจึงได้พัฒนามาเป็นร่างนี้ มันเป็นหัวหน้าใหญ่แห่งแก๊งร่างแรกและร่างสองมันแข็งแกร่งและทรงพลังมากมันรักการต่อสู้และจะไม่หยุดจนกว่าจะได้สิ่งที่มันต้องการ ตัวที่หกเมลแทนชื่อญี่ปุ่นเมลตันโปเกมอนน็อตประเภทเหล็กเป็นโปเกมอนมายาแห่ง gen ที่เจ็ดโดยเจ้าเมลตันสามารถกัดกร่อนเหล็กและดูดซับไว้ในร่างกายทำให้มันผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาได้และจะยิงเป็นลำแสงออกจากดวงตาของมันว่ากันว่าเมลตันมักจะอยู่รวมกันเป็นฝูงถ้าวันไหนที่มีเมลตันตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งที่สุดมันก็จะดูดซับพรรคพวกเพื่อพัฒนาร่างและการที่เราจะพัฒนาร่างเจ้าเมลตันจากในเกมจะต้องใช้เมลตัน candy สี่ร้อย อันจากในเกมโปเกมอนโกเท่านั้นไม่มีวิธีการพัฒนาร่างจากในเกมหลักภาคอื่นๆเลยก็ถ้าเราอยากจะได้เจ้าร่างสองก็ต้องให้เจ้าเมลตันมันพัฒนาร่างจากในโปเกมอนโกมาก่อนเท่านั้นแล้วค่อยส่งต่อมายังภาคหลักที่เราจะเล่นซึ่งร่างพัฒนาของเจ้าเมลตันก็คือเมลเมทัลชื่อญี่ปุ่นเมลเมทัลโปเกมอนน็อตประเภทเหล็กมันเป็นโปเกมอนที่กลับมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากผ่านไป สามพัน ปี ในสมัยโบราณเมลเมทัลได้รับการบูชาเนื่องจากมันสามารถสร้างเหล็กขึ้นมาได้เองมันอาศัยอยู่ในพื้นที่อันเงียบสงบในป่าลึกเมื่อมันหมดอายุการใช้งานมันจะเป็นสนิมและแตกออกเป็นชิ้นเล็กๆซึ่งก็จะเกิดเป็นเจ้าเมลตันตัวใหม่ขึ้นมา ตัวที่เจ็ดเลเลอร์ชื่อญี่ปุ่นชิคาโรโกะโปเกมอนหมุนกลิ้งประเภทแมลงเป็นโปเกมอนในเจนที่ เก้า ชิคาโรโกะมักจะกลับหัวในขณะที่มันกลิ้งไปรอบๆและมันจะสร้างก้อนโคลนโดยการผสมดินและทรายเข้ากับพลังจิตมันจะรักก้อนโคลนซะยิ่งกว่าชีวิตของมันเองเลยด้วยและการที่มันจะพัฒนาร่างเราจะต้องเรียกมันออกมาด้วยระบบ Let's Go แห่งเจนที่ เก้า จากนั้นเราก็จะต้องเดินให้ครบ หนึ่งพันเก้า แล้วก็ทำให้มันเลเวลเพิ่มขึ้นไปมันจะพัฒนาร่างไปเป็นแลฟสกาชื่อญี่ปุ่นเวราคาสุโปเกมอนหมุนกลิ้งประเภทแมลงพลังจิตมันจะใช้ขาหลังถือลูกบอลไว้เหนือหัวซึ่งลูกบอลนี้เรืองแสงได้และจะมีทารกที่คล้ายรังไหมหลับอยู่ด้านในว่ากันว่าทารกที่อยู่ด้านในคือร่างกายที่แท้จริงของเจ้าเบราคาสุด้วยก็จากวิธีการพัฒนาที่ต้องเรียกโปเกมอนออกมาแล้วให้เราเดินให้ครบ หนึ่งพันเก้า และเพิ่มเลเวลก็ไม่ได้มีแค่เจ้าชิคาโรโกะเท่านั้นนะครับมันยังมีโปเกมอนในเจนที่ เก้า อีก สอง ตัวที่ต้องใช้วิธีเดียวกันด้วยนั่นก็คืออาโนคุสะโปเกมอนหญ้ากลิ้งประเภทพืชผีพัฒนาร่างไปเป็นอโนโฮรากุสะโปเกมอนหญ้ากลิ้งประเภทพืชผีและพามอสโปเกมอนหนูประเภทไฟฟ้าต่อสู้พัฒนาร่างมาจากพาโมและต้องใช้วิธีเดินพันเก้าสำหรับเจ้าพามอสถึงจะพัฒนาร่างไปเป็นเพอร์มอสโปเกมอนปฐมพยาบาลประเภทไฟฟ้าต่อสู้ตัวที่แปดชาราบักชื่อญี่ปุ่นเดจิมูชิโปเกมอนแบตเตอรี่ประเภทแมลงไฟฟ้าเป็นโปเกมอนในเจนที่เจ็ดพัฒนาร่างมาจากอโกจิมูชิโดยเจ้าเดนจิมูชิมันจะมีเปลือกแข็งที่ปกคลุมร่างกายช่วยป้องกันมันจากการโดนโจมตีทำให้มันกินได้อย่างสงบและมันสามารถผลิตไฟฟ้าจากการย่อยอาหารและกักเก็บไว้ในร่างกายสามารถใช้เข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนได้อย่างสบายประหยัดค่าไฟไปได้เยอะและมันยังจะเป็นแบตเตอรี่ที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของการเคลื่อนที่ประเภทไฟฟ้าให้กับร่างสองของมันด้วยซึ่งการที่จะพัฒนาร่างเจ้าเดนจิมูชิถ้าอิงตามเกมเจนที่แปดและเก้าก็เพียงแค่ใช้หินสายฟ้า Thunderstone เท่านั้นและถ้าอิงตามเจนที่ เจ็ด ที่มันปรากฏตัวมาครั้งแรกจะต้องทำการเพิ่มเลเวลขึ้นไปในขณะที่มันอยู่ในสนามแม่เหล็กพิเศษที่ Blush Mountain และ Baspony Canyon แห่งภูมิภาคอโลลานี่แหละครับความแปลกแค่เพิ่มเลเวลอย่างเดียวไม่ได้ต้องไปสถานที่ที่กำหนดด้วยถึงจะพัฒนาร่างได้ก็จะสามารถพัฒนาร่างไปเป็นวิควอลชื่อญี่ปุ่นคุวากานอนโปเกมอนด้วงเขี้ยวกลางประเภทแมลงไฟฟ้ามันจะผลิตกระแสไฟฟ้าจากช่องท้องและควบคุมด้วยขากรรไกรขนาดใหญ่เพื่อยิงลำแสงแม่เหล็กไฟฟ้าอันทรงพลังแต่ยิ่งได้แบตเตอรี่จากเจ้าร่างสองทำให้มันยิงลำแสงได้อย่างรวดเร็วและเมื่อมันปล่อยเจ้าร่างสองออกไปมันก็จะตัวเบาและคล่องตัวมากขึ้นสามารถบินด้วยความเร็วสูงต่อให้ไม้เลื้อยซับซ้อนในป่ามันก็บินผ่านได้อย่างชำนาญทั้งที่ค่าความเร็วของเจ้าคูวากานอนก็มีเพียงแค่ สี่สิบสาม เท่านั้นสับสนมึนงงกันเลยทีเดียวและไม่ได้มีแค่เจ้าเดนจิมูชิเท่านั้นนะครับที่ต้องใช้วิธีเพิ่มเลเวลโดยต้องอยู่ตามสถานที่ที่กำหนดมันยังมีโปเกมอนตัวอื่นด้วยที่ต้องใช้วิธีนี้อย่างเช่น โนสแพดโปเกมอนเข็มทิศประเภทหินพัฒนาร่างเป็นไดโนสโปเกมอนเข็มทิศประเภทหินเหล็กแลคอยโปเกมอนแม่เหล็กประเภทเหล็กไฟฟ้าพัฒนาร่างมาจากคอยและมีร่างสุดท้ายคือจีบัคคอยโปเกมอนสนามแม่เหล็กประเภทเหล็กไฟฟ้าและอีกตัวคืออีวุยโปเกมอนวิวัฒนาการประเภทปกติพัฒนาร่างเป็นกราเซียโปเกมอนหิมะตกใหม่ประเภทน้ำแข็งหรือลีเฟียโปเกมอนใบไม้แรกผลิประเภทพืชเป็นต้นซึ่งสำหรับในเจนที่เก้าของเจ้าพวกนี้ก็ถูกปรับวิธีการพัฒนาให้ง่ายขึ้นโดยการใช้เพียงแค่หินพัฒนาร่างเท่านั้นไม่ต้องไปตามหาสถานที่ที่กำหนดอีกต่อไปแล้วหรือถ้ามีตัวอื่นที่ต้องอิงสถานที่ในการพัฒนาร่างนอกจากเจ้าพวกนี้ก็พิมพ์เสริมให้เราได้นะครับและตัวสุดท้ายวิธีพัฒนาแปลกแบบสุดท้ายของวันนี้กิมิกุชื่อญี่ปุ่นคอเล็กเล่โปเกมอนกล่องสมบัติประเภทผีเป็นโปเกมอนในเจนที่เก้าโดยมันจะมี สอง ฟอร์ม ฟอร์มแรกคือ Chest Form หรือฟอร์มกล่อง มันจะมีการป้องกันที่แน่นหนา และด้วยน้ำหนักของมันก็จะยากในการเคลื่อนที่ จนทำให้ถูกเข้าใจผิดไปว่ามันเป็นสิ่งของโบราณ และถ้ามีผู้คนหรือโปเกมอนเข้ามาใกล้ มันจะใช้พลังงานแห่งผีเข้าครอบงำ และบังคับให้รวบรวมเหรียญกิมิกูคอยมาให้มัน และว่ากันว่าถ้ามีใครจะมาขโมยเหรียญที่หีบสมบัติของมัน คนคนนั้นก็จะจบชีวิตลงในทันที ส่วนอีกฟอร์มหนึ่งก็จะเป็น roaming form หรือฟอร์มเดินเท้า มันขี้อายมาก มันจะทิ้งเหรียญทันทีที่มีคนเข้ามาใกล้ มันจะเดินเตร็ดเตร่เพื่อรวบรวมเหรียญและตามหาหีบที่มันเคยอาศัยอยู่ และเราจะสามารถหาจับ roaming form ได้จากในโปเกมอนโกเท่านั้น ถ้าเป็นในเกม Gen เก้าภาคหลักพอเราเจอมัน เราก็ทำได้แค่เก็บเหรียญจากมัน แล้วมันก็จะหนีหายไป ส่วนวิธีการพัฒนาร่าง เราจะต้องเก็บสะสมเหรียญกิมิกูคอยให้ได้ครบ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญ โดยจะหาได้จากเจ้าคอเรกเร่ร่าง roaming form และจากการจับหรือเอาชนะร่าง Chest Form ซึ่งร่าง Chest Form ก็จะได้จำนวนเหรียญเยอะกว่านะครับ จากนั้นพอเราได้เหรียญมาครบแล้ว ก็ทำการเพิ่มเลเวลให้กับมัน แล้วมันก็จะพัฒนาร่างไปเป็นโกลเด้นโกชื่อญี่ปุ่นซัฟโกโปเกมอนบุคลาสมบัติประเภทเหล็กผีทำให้โปเกมอนได้เข้ากับคนได้ง่ายผูกมิตรได้อย่างรวดเร็ว ร่างกายของมันประกอบไปด้วยเหรียญ หนึ่งพัน เหรียญทำให้เป็นทรงกระบอกและทนต่อการโจมตี และมันยังสามารถสร้างกระดานโต้คลื่นสีทองขึ้นมาจากเหรียญได้ด้วย ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับสำหรับวิธีการพัฒนาสุดแปลกจนต้องอึ้งยังมีตัวไหนที่คิดว่ามีวิธีการพัฒนาแปลกๆอีกบ้างไหมครับ ถ้านึกตัวไหนออกก็พิมพ์เสริมให้เราได้นะครับถ้าได้ชอบคลิปนี้กดแชร์และกดติดตามกันเอาไว้ด้วยหากข้อมูลที่ได้นำเสนอไปผิดพลาดหรือไม่ถูกใจต้องขอโทษด้วยครับ ขอบคุณที่รับชมและติดตามกันนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ